เหมือนพายุจะกลับมาแล้วครับพี่น้อง ตัดต้นไม้ยังบ่ทันได้เบิดอยู่ครับ กลับมาแล้ว แฮงครับ แฮง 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 ยืนแทบบ่อยู่ครับ ลมกลับมาแล้วครับพี่น้อง พายุครับผม ไปแต่วันที่ 26 เพิ่งจะกลับมาครับ เบิ่งครับพี่น้อง ตัดกิ่งบ่ทันได้แล้วอยู่ครับผม ตั้งแต่วันที่ 26 ที่ว่าเพิ่นเฮ็ดน่ะ ตัดบ่ทันได้แล้วครับ ตัดกิ่งบ่ทันได้แล้ว เพิ่นจะกลับมาแล้วครับผม แต่ว่าบ่แฮงคือวันที่ 26 หรอกครับ คือสิบ่มีลูกเห็บดอกติ เพราะว่าอากาศมันเย็นแน่แล้วครับผม มันพายุหวนคืนครับ บ่แฮงปานใดดอกครับ เหมือนพายุจะกลับมาแล้วครับพี่น้อง ไปแต่วันที่ 16 โอ้ วันที่ 26 ไปวันที่ 26 มื้อลูกเห็บ มื้อฝนลงครับผม สร้างความเสียหายไปนี่ ตัดยังบ่ทันได้แล้วเลยครับนี่ นี่สิกลับมาแล้วครับผมนี่ กลับของเก่าเลยครับผม ตอนเพิ่นไปสร้างต้นไม้ขาดหลายต้นอยู่ครับ หวนกลับมาแล้วครับผม แต่ว่าบ่แฮงปานใดผม อากาศมันเย็นแล้วครับ ทำความสะอาดเพิ่งจะแล้วครับผม ถนนก็เพิ่งจะอันนี้ เพิ่งจะเตียนครับผม แต่ว่าต้นไม้ตัดเพิ่นแล้วอยู่ครับผม ต้นผู้กระเนื่องอยู่ครับผม ตัดเพิ่นแล้วอยู่ครับ โค่นไม้ออกจากเสาไฟครับ ออกจากสายไฟ อันตรายครับผม ลมมาต้นมันเนื่องนะครับ พายุ เห็นผลพายุมัน ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้ว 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 รถมารถมา ห้วย รถพ่วงมาทางนี้ ลงแล้ว โอ้ย <laughs>
เป็นเหตุเลยเนาะเป็นเหตุเลยเนาะ
ไปทางคนเสย สายไฟ บ่ขาดหรอกบ่ขาดบ่ขาด บ่ขาดตัดออกตัดออก หลอดไฟนะมันเสียแล้วหลอดไฟมันเสียแล้ว หอดสายไฟครับ ดึงออกดึงออก
อ๋อข้าจะใช่เนาะ
ขวางทางครับขวางทาง รวมพ้นครับผมรวมพ้น เอาไอ้แตนลากบ่ ไอ้แตนลากบ่ เอาลวดสลิงมา ลวดสลิงมาไอ้แตนลากเขานั่น มือนจะมาห้อนก็ได้
ก็มาลากไปสิ
สลิงเอาไป มุดแดงหลายมุดแดง ลากเลยลากเลยเออนั่น
ง่ายหลายเดี๋ยว
นั่น โอ้ โอ้ คนหมูมีเมียมันสิละ คนหมูมีเมียมันสิละแห้งหลาย
เป็นพ่อนี่ลากมือเดียวคุณนี่
ลากเวียงออกลากเวียงออกทั้งข้าง
โอ้ยเจ้าสู่หัวบ่ได้นี่
เดี๋ยวรถลากครับ รถลากรถลาก รถลากครับ ยัง สิแห้งเท่ารถ รถลากไม้ครับ ให้ลมพาดหนทาง อีแตนลากครับ หมดแดงกันหลายหลายครับพี่น้อง หมดย่างหลายหมดแดง คือบอยอีแตนลากไปผลเลย
เอาแต่ลากคนไหน
ลากไปผลเลย ลากมันเวียงเขาเลยไหม เอาเสื้อผูกไอ้แตนลากเวียงเขาเลย ลากเวียงเขาเลยน่ะ ลากเวียงไปเลย แม่นเอาเสื้อผูกเลยนั่น มันสิรู้ได้มันมีคอแม่คือบ่ผูกทางใน <laughs> มีคอ ผมพอแต่คอบ่ไปแต่รุดปุดบ่ ไปเลยไปเลย บ่ได้ใส่แห้งซ้ำ <laughs> เสียน โอ้ยหมดแดงครับพี่น้อง เป็นพานนี้ครับขนาด บ่อยู่ มันบ่อยู่ <laughs> จากรถแห้งดิ โอ้ยหมดแดงแหม เรียบร้อยแล้วข้าวเดียวเห็นบ่
ไหนดี
เรียบร้อย นอนพอบืน สู่คนมาได้ครับ เดี๋ยวก็เอิ้นมอดไหม <laughs> มอดไหม ส่วนใหญ่มันได้ก็บ่ยัง
โอ้ยนี่เหรอเปิดตัวก่อนนะ
ผมขึ้นห้านนึงคักตัว <laughs> เป็นก้อนเป็นก้อนอยู่ สบายแล้วครับวันนี้บ่ได้คิดหยังนะครับผม บ่ย่านล่มครับย่านล่มผ้า ล่มใส่เสาไฟครับผมสายไฟ ห้านออกแล้วครับตัดต้นเลย ต้นเปื่อยบ่ค่อยอันนั้นดอก หากมันมีแนวดึงไว้
มันบ่ตายต้น
บ่ตายมาน่ะปงซื่อ หรือมันตายบ่ต้น
โอ้ยบ่ตาย
มาน่ะปงเนาะ
โอ้ยฝนบ่ตกอีหลี
ลมพายุมื้อนั้นละมันไปฮอดไสมันนี่กลับมาอันเบิดแห้งได้คอย <laughs> มันไปไกลหลาย กลับมาบ่แห้งซ้ำ